สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกีท่าน
สวัส ด
สวัสดีเมียที่เคารพ <laughs> ปีใหม่ละเนาะ
เออปีใหม่ละ เออไหว้เมียพ่องจะได้เจริญเจริญ
แม่น วันนี้ก็เอาอัน ปีล่า
<laughs> ห้ามว่าเมียต้องว่าปีละ
เนาะ <laughs> มาอวยพร FC ปีใหม่ครับอ้าวขอเชิญแม่มันอวยพรก่อน
เจ้า FC ทุกท่านอยู่ทั่วหลายจังหวัดเนาะ
ครับแม่นต่างประเทศก็มี
FC เฮาอะ ฮะ
หลายประเทศเลย
โอ้เฮาบ่ได้ไปเมืองนอกเฮาเอาภาพเฮาไปให้เปิ้นพอก็ยังดีเนาะ
แม่น ครับ ครับ
เจ้าสำหรับพี่น้องทั่วประเทศไทยจะเป็นอยู่ที่ไหนก็
ครับ แม่น
ปีนี้ปีใหม่แล้วเนาะ
ครับ
ปีใหม่เข้ามาก็ขอให้ทุกท่าน ที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพ
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพต้องแข็งแรง
ครับ
ถ้าอยู่มีเงินมีทองและสุขภาพแข็งแรงมันก็บ่ม่วนเนาะ
ครับ
ทุกท่านแข็งแรงเนอะปีใหม่ปีใหม่หน้าที่การงานเจริญเจริญเจริญเนาะ
ครับ ครับเจริญรุ่งเรืองเนาะ
เจริญรุ่งเรือง
ครับ หมดเคราะห์หมดภัยนะครับสิ่งให้สิ่งบดีขอให้มันหายไปครับปีเก่าปี
เจ้า
2566 จะผ่านพ้นไปนะครับเอาไม้สูงค่าพี่น้องไตตัวแล้วก็สบายสบายดีพี่น้องสปป.ลาวนะครับ
เจ้า โอ้ไม่ได้จะได้ไปแอวที่จริงอยากไปลาวนะเนี่ย
เนาะใครไปแอว อยากไปนะ
บ้านเปิ้นเมืองเปิ้นม่วน
ม่วนนะครับม่วน
พี่น้องลาวนะเฮาหันใน
ครับ
YouTube ในนี้เนาะ
ชอบดูนะครับเปิ้นแบบธรรมชาติมันม่วนนะครับ
เปิ้นอยู่แบบธรรมชาติ ซึ่งเฮาไปหันบ้านพี่น้องลาวเนี่ยเหมือนบ้านเฮาสมัยก่อนเมื่อ 20กว่าปี
ครับ แม่น 20-30 ปีที่ผ่านมานะ
รุ่นตอนเฮาเป็นละอ่อนจะอั้นเลยอ่ะ
ครับชอบบรรยากาศสปป.ลาวอยากมีโอกาสอยากไปแอวเนาะครับตั้ง12ปันนาตัวอยากไปแอวนะครับ
ชอบ เจ้าแม่นแม่นแม่นอยากไป
วันนี้ก็มาอวยพรปีใหม่นะครับขอให้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับเนาะอันใดบ่ดีก็ผ่านไป
เจ้า
ได้เมียขี้จมก็ขอให้ได้เมียที่อู้ม่วนเจ้าหวาน <laughs> ได้เมียสวกก็ขอให้มันบ่สวกขอให้ได้เมียที่อันเปลี่ยนจากเมียสวกเป็นเมียอู้ม่วน
อันหลว เออ
ครับถ้าอู้ม่วนแล้วจะไปเอาเมียใหม่แล้วเด้อ
เออเออใครคือเมียอุ้มหมอนกะ
อุ้ยอุ้ย ครับ
สู่ก็ต้องฟังเมีย
จะได้พ่อง
เวลาเมียว่าอย่างก็ฟังกันพ้องจะไปลึกหลืน และที่สำคัญเหล้าเนี่ยให้เบาปีหน้านี่สัญญาว่าจะเบา
เบา ลดละเหลือสองคนกับอีล่าเลยครับ
นะ สู่เขานี่มันสูงหัวกันนะไอ้ล่าเดี๋ยวเด็กจะแยกก็ไปอยู่คนละที่ละต่างก่อน
นะ ครับ กินเพื่อสังคมเนาะ นะครับ
สังคมนักแต่ก็บดีนะเจ้าเนอะ
เนาะ ครับขับรถขับลาก็ระมัดระวังกันเด้อ
โอ้แต่ช่วงนี้เนาะ
รถหนักห้องก็ไปแอวต่างจังหวัดพาครอบครัวไปแอว
เจ้า
เนาะขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ
ขับรถเองก็ให้ระวังไปจะไปพี่ไปฝั่งไปแบบสบายๆ
นะครับ ครับ
ไปนั่งพักกินข้าวอิ่มนะก็ขับไปเนาะ
ครับเนาะ
จะไปฝั่งไปหีบมันอันตรายนะเจ้าเนาะ
ครับ ขอบคุณ FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขปี 2567 ครับ
สวัสดีเจ้า
ไป
ไหนหมอ
ฉลองปีใหม่
เอ๊ะอายเปิ่นสู
<laughs> สองวัด ปี 2566 ได้ไปกี่เตื้อ 2567 เอาเหตุกรรม
เท่าแล้วนะทีเนี้ยสู เนี่ยอันเท่าแล้ว